ครับ วันนี้จะมารีวิวในตัวนี้นะครับ แป้งสาธุนะครับ หรือแป้งสาทูนะครับ ที่เขาเรียกชื่อกันหรือเป็นแป้งถั่วนะครับ อันนี้รู้จักมาจากกลุ่มนะครับซาคาฮารีนะครับที่รักษาตัวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับ เป็นอาหารซาคาฮารีของอินเดียนะครับ แป้งสาทูเนี้ยมันดียังไงนะครับ คือนะครับมันเป็นโปรตีนจากถั่วนะครับ เป็นโปรตีนจากถั่ว ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนผมบางมากนะครับ ผมบางจนกระทั่งแบบ ได้เจอแป้งตัวนี้นะครับ ก็คือแป้งสาทูเนี่ยกินนะครับเข้าไปนะครับผสมมะนาวตอนเช้าทุกๆวันนะครับ คือเห็นเขาบอกเขารีวิวว่าคือแทนเวย์ได้เลยนะครับ แล้วก็กินเข้าไปเนี่ยมันมีผลก็คือทำให้ผมขึ้นด้วยแล้วไอ้ผมที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันก็สีดำด้วยนะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นหัวล้านเป็นไข่ดาวเลยตอนนี้ไม่ล้านละนะครับ ถือว่านะครับวันนี้มารีวิวให้นะครับ แป้งสาทูนะครับ ซึ่งใน Shopee เนี่ยขายอยู่นะครับ150 บาทนะครับต่อถุงแต่พี่อ้วนนะครับเห็นเจอแหล่งมานะครับ ก็ไป